การพัฒนาหุ่นยนต์เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายจากโรคหลอดเลือดสมองและโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง จากความต้องการทางการแพทย์ที่ต้องการใช้หุ่นยนต์ช่วยฝึกและควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้ป่วยได้กลายเป็นโจทย์ในการออกแบบและพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้น
หลังจากที่เขา recover มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นแขน ขาข้อมือหรือมือก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นลักษณะพวกนี้เป็นลักษณะที่เราจำเป็นต้องเอามาใช้ในการออกแบบหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ที่เราพัฒนานี้จะมีสองแบบคือสวมสวมเข้าไปกับตัวไปอันนึงจับที่ปลายนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างสวมเข้าไปตัวเนี่ยที่มือเนี่ยก็จะมีส่วนด้านบน ข้อมือแล้วก็มือที่เราทำอยู่ณขณะนี้นะฮะขาก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นส่วนระยางที่ที่ขาด้านล่างส่วน effector เนี่ยก็จะมีสองแบบคือแบบ ในระนาบเดียวกับแบบหลายหลายระนาบนะที่เราทำอยู่ณขณะนี้ปัจจุบันนี้เราก็ทำพวกนี้ ให้กับทางโรงพยาบาลจุฬาให้กับทางศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูของสว่างนิวาสด้วยคือขณะนี้เนี่ยผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยในในประเทศไทยเนี่ยสะสมอยู่ประมาณ ห้าแสน คนนะฮะ หลังจากที่เขา recover จาก โรคหลอดเลือดสมองเนี่ยเขาจะต้องมาฟื้นฟูนะฮะนี่การฟื้นฟูเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมี สามถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่สามารถที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหลังจากหกเดือนเนี่ยเขายังยังจำเป็นต้องที่ต้องอะไรฝึกกายภาพบำบัด เราหวังว่าหุ่นยนต์ของเราเนี่ยจะไปช่วยให้จำนวนตรงนี้เพิ่มมากขึ้น ให้เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ภายในหกเดือน อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหุ่นยนต์เนี่ยเราพัฒนาเองที่ทั้งหมดเราออกแบบเราสร้างเรา วิจัยที่นี่ทั้งหมดผลิตที่นี่เองด้วยเพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำเนี่ยของเราเนี่ยจึงค่อนข้างจะ ถูกเพราะมันเป็นของเราเองเราจดสิทธิบัตรของเราเองนะเพราะฉะนั้นเราหวังว่าหุ่นยนต์นี้จะช่วย สังคมไทยได้ต่อไปในอนาคต